จีนเป็นผู้นำโลกในการผลิตพลังงานใหม่ทั้งยานยนต์พลังงานใหม่ NEV แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน และเซลล์แสงอาทิตย์ PV ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมสำคัญที่จีนได้มุ่งมั่นเพื่อพัฒนาและเป็นผู้นำโลกในเรื่องนี้จีนได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมพลังงานโลกอย่างรวดเร็ว แต่มีคนบางคนก็มองว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างเร็วเกินไป และมีข้อคิดเห็นว่าจีนอาจจะเป็นเพียงผู้ผลิตเท่านั้น แต่จริงๆ แล้วมันยังมีผลต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดในระดับโลกอีกด้วย ในปี 2023 จีนได้ส่งออกสินค้าของ 3 อุตสาหกรรมใหม่นี้มูลค่า 100,000 ล้านหยวน ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีการส่งออกมูลค่าสูงขนาดนี้ และในครึ่งแรกของปี 2025 ยอดส่งออกยังเพิ่มขึ้นอีก 12.7% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนจีนได้มุ่งมั่นในการพัฒนาอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพการแข่งขันระดับโลก โดยมีการลงทุนและสนับสนุนอย่างต่อเนื่องให้กับ 3 อุตสาหกรรมใหม่นี้ทำให้จีนเป็นผู้นำโลกในเรื่องผลิตยานยนต์พลังงานใหม่ และมียอดผลิตและขายครองอันดับหนึ่งของโลกติดต่อกัน 10 ปี ด้านแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจีนก็ได้ครองส่วนแบ่งตลาดโลกเป็นอันดับหนึ่ง โดยมีส่วนแบ่งการผลิตมากกว่า 70% ของกำลังการผลิตทั่วโลกทำให้มีผลต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดในระดับโลกอย่างมากจีนยังครองตำแหน่งผู้ผลิตโมดูลโฟโตโวลตาอิก PV Module ซึ่งเป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้ในการผลิตพลังงานแสงอาทิตย์อันดับหนึ่งของโลกต่อเนื่องถึง 16 ปี และมีส่วนแบ่งการผลิตมากกว่า 70% ของกำลังการผลิตทั่วโลก ผู้แทนจากบริษัทเดนโซ ได้ให้ความเห็นว่า 3 อุตสาหกรรมใหม่ของจีนได้ข้ามพรมแดนไปสู่ตลาดต่างประเทศอย่างรวดเร็วทำให้โลกตื่นตะลึงกับศักยภาพของ Made in China และมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมพลังงานโลกทั้งในเรื่องของการผลิตและการใช้พลังงานสะอาด ความสำเร็จของ 3 อุตสาหกรรมใหม่นี้ไม่เพียงแต่ทำให้จีนเป็นฐานการผลิตระดับโลก Global Manufacturing Hub แต่ยังสะท้อนถึงการปรับสมดุลเศรษฐกิจสู่การพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงและพลังงานสะอาด ซึ่งมีนัยสำคัญต่อห่วงโซ่อุปทานโลกในอนาคตจีนได้เป็นผู้นำในการพัฒนาอุตสาหกรรมพลังงานใหม่และสะอาด แต่มีคนบางคนก็มองว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างเร็วเกินไป และมีข้อคิดเห็นว่าจีนอาจจะเป็นเพียงผู้ผลิตเท่านั้น แต่จริงๆ แล้วมันยังมีผลต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดในระดับโลกอีกด้วย สิงหาคมต่อเฉิงตูได้ให้ความเห็นว่าจีนเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทย และมีอิทธิพลสูงต่อโครงสร้างการค้าและห่วงโซ่อุปทานของไทย จึงส่งผลต่อทิศทางเศรษฐกิจไทยโดยตรงและให้โอกาสให้กับผู้ประกอบการไทยทั้งในการเชื่อมโยงในห่วงโซ่อุปทานและการพัฒนาสินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องกับ 3 อุตสาหกรรมใหม่นี้ ซึ่งจะช่วยให้ไทยสามารถเป็นเจ้าของส่วนแบ่งตลาดสินค้าเกษตรและอาหารในจีนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิงหาคมต่อเฉิงตูได้แนะนำว่าไทยควรใช้ยุทธศาสตร์ คู่ค้า คู่พัฒนา กับจีนไม่เพียงแค่พึ่งพาตลาดส่งออกแต่ต้องเชื่อมโยง supply chain พัฒนานวัตกรรมและสร้างคุณค่าเพิ่มเพื่อให้ไทยไม่ตกเป็นผู้ตาม เพียงฝ่ายเดียว ซึ่งจะช่วยให้ไทยสามารถเป็นศูนย์กลางโลจิสติกในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่มีคนบางคนก็มองว่าการเชื่อมโยงกับจีนอาจจะเป็นการเสี่ยงที่มากเกินไป และมีข้อคิดเห็นว่าจะทำให้ไทยตกเป็นเพียงผู้ตามเท่านั้น จึงเป็นคำถามที่น่าสนใจว่าจะมีผลต่อการพัฒนาของไทยอย่างไร และว่าจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมพลังงานโลกอย่างไรทั้งในเรื่องของการผลิตและการใช้พลังงานสะอาด